สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้จะมาทำการห่อดิมซำนะคะ จะบอกรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็นี่เรามีที่ห่อนะคะ ก็มาหั่นเนี่ยพอประมาณหั่นออกนิดนึง เทข้าง ก็อยากจะทานมานานแล้ว แต่ก่อนไปทานที่ร้านดิมซำบ่อยๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีโควิดก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปทานข้างนอก มีแต่ซื้อแบบ to go ทานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย นี่มันเยอะแล้วก็หั่นทีละนิดเดียวเองนะคะ อันที่เหลือไปทอด เคี้ยวกรุบเล่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะทิ้งแล้วแต่ตามใจนะคะ การทำอันนี้เป็นขนมจีบ กุ้งกับหมูนะคะ รวมกัน แล้วก็ง่ายๆค่ะ ขนมจีบ เราก็เอาหมูกุ้งสับ กุ้งสับหมูสับรวมกัน หมูครึ่งกิโล หมูกิโลหนึ่ง กุ้งกิโลหนึ่งสับ แล้วก็เอามารวมกันนะคะ รวมกันเราก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ เช่น ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือพริกไทย ใส่น้ำมันงานิดหน่อย ใส่น้ำไปนิดหน่อย แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ประมาณ1ช้อนชาใส่ลงไป แล้วก็หั่นต้นหอมใส่นิดหน่อยนะคะ ขาดอะไรมาก มันก็มีแค่นี้ค่ะ ตอนนี้ทำอาหารทุกๆวัน มันมีไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวผสมไข่แดงนิดหน่อยก็ได้ตามใจ ไข่ขาวไว้ทารอบๆข้างนะคะ นี่ทำกินที่บ้านง่ายๆนะจ๊ะ เดี๋ยวอะไรโควิดหายโควิดแล้วจะพา ไปดูทานไปเที่ยวไปดูร้านอาหาร ของฝรั่งมังค่า <laughs> ของไทยของลาวทุกอย่างนะคะ มาเที่ยวกันชมกินกัน สนุกสนาน ทำเพื่อคนใครอยากจะดูเล่นๆทำเล่นๆทำกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้สนุกกับเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วทำเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาห่อกันเลยจ้า นี่เอ๊ะสองหรือหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนานะคะ เนี่ยแล้วก็เอาช้อนนะคะตักประมาณเนี่ยแล้วก็เขี่ยๆไปข้างๆนะคะ หนาบางตามใจนะคะ หนาบางก็ประมาณช้อนนะคะตักได้ช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่ไปเนี่ยไข่ทาข้างๆจ้ะจ้ะนี่แล้วก็ใช้มือห่อไปเลยค่ะสี่แล้วก็ใส่ เอามือข้างล่างนี่ก็ลองตูดไว้นะคะ แค่นั้นเองจ้ะนี่เราห่อที่บ้านเราก็ไม่ห่อบ่อย มันก็ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไม่ต้องเราไม่ได้รีบนะคะ เหมือนร้านอาหารเขาทาห่อทุกวันก็จะเร็ว คนห่อโดยตรงนะจ๊ะ อันนี้เราห่อเองทานที่บ้านแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ สนุกสนาน มีความสุข ติมซำเขาก็เรียกติมซำติมซำ ทาไป เนี่ยเป็นจีบหกจีบแล้วก็มือจีบหกจีบเนี่ยเป็นประมาณหกจีบอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้มือเนี่ยรองไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็กดกดไปแค่นั้นเอง จบ อือฮึ นี่นะคะ พอเราห่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปนึ่ง นึ่งก็แป๊บเดียวจะ10นาที 10 minute ตอนนี้อยู่ลาสเวกัสหนาวมากนะคะ หน้าหนาว หน้าหนาวทุกคนออกข้างนอกก็ไม่ค่อยออกข้างนอกกัน พอออกไปนิดหน่อยแล้วก็ใส่หน้ากากทุกๆคนนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากาก นั่นคือวัคซีนที่ดี <laughs> ใส่หน้ากากล้างมือน้ำอุ่น ล้างด้วยสบู่ล้างดีๆเลยค่ะ ล้างนานๆหน่อย อย่ารีบล้าง ล้างมือนานๆ เราก็ไม่จะติดต่อคนอื่น เดินห่างระยะไว้นะคะ อย่าไปใกล้คนมาก อย่าไปใกล้คนแบบว่า โอเค เสร็จแล้วจะไปนึ่งกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูจ้า โอเค สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ